วัดใจนายฮุนเซน แบนหรือไม่แบน Facebook ทาง Facebook ได้มีการออกมาตอบโต้นายฮุนเซนว่าไม่ได้มีการลบหน้าเพจ Facebook ของเขาแต่อย่างใด แต่ที่ผ่านมานายฮุนเซนลบบัญชี Facebook ของตัวเอง และรวมถึงท่าทีของรัฐบาลกัมพูชาและนายกรัฐมนตรีฮุนเซนก็สร้างความสับสนให้กับชาวกัมพูชาเป็นอย่างมาก จากกรณีที่กระทรวงไปรษณีย์และโทรคมนาคมกัมพูชาได้มีการออกมาประกาศอย่างเป็นทางการที่จะขับไล่เจ้าหน้าที่ของ Facebook ออกจากกัมพูชา ซึ่งก็เป็นกระแสข่าวและมีความกังวลในหมู่ชาวกัมพูชาว่าจะเกิดการแบน Facebook ขึ้นในกัมพูชา ซึ่งชาวกัมพูชาต่างก็กังวลใจถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับพวกเขา ซึ่งต่อมาภายหลังนะครับ ทางด้านนายกรัฐมนตรีฮุนเซนได้มีการออกมาบอกว่าจะไม่มีการปิด Facebook ในกัมพูชาด้วยเหตุผลที่ว่าประชาชนมีความจำเป็นต้องใช้ ซึ่งล่าสุดเป็นรายงานจาก Khmertimes โดยสื่อกัมพูชารายนี้ได้มีการรายงานว่าโฆษกของ Meta ซึ่งเป็นบริษัทที่บริหารจัดการ Facebook ได้ระบุว่าบริษัทไม่ได้ระงับหรือลบหน้า Facebook ของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชาแต่อย่างใด แต่ว่านายกรัฐมนตรีฮุนเซนได้มีการลบหน้าดังกล่าวด้วยความตั้งใจของเขาเอง ซึ่งคำแถลงดังกล่าวจาก Meta เกิดขึ้นหลังจากที่มีข่าวว่าบริษัทได้ตัดสินใจปิดหน้า Facebook ของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนแห่งกัมพูชา เนื่องจากมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนและทำผิดกฎชุมชนของ meta อย่างไรก็ตาม ตามรายงานข่าวจากสำนักข่าว FreshNews ได้มีการระบุอย่างชัดเจนว่าบัญชีนายกรัฐมนตรีฮุนเซนไม่ได้ถูกลบโดยแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook ตามที่มีกระแสข่าว แต่ว่าเป็นการลบด้วยตัวเขาเองเมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งความไม่พอใจนี้ นายฮุนเซนได้มีการกล่าวไว้เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนว่า จากกรณีดังกล่าวเขาไม่ได้รับความยุติธรรมเนื่องจากข้อกล่าวหาต่างๆของทาง meta นั้น ทางพรรคฝ่ายค้านก็ทำเช่นเดียวกัน โดยต่อมาภายหลังนะครับ ทางนายกรัฐมนตรีฮุนเซนก็ได้มีการออกมาประกาศว่าจะไม่มีการแบน Facebook ในกัมพูชาเนื่องจากเสียงเรียกร้องของประชาชน โดยทางนายฮุนเซนได้ระบุด้วยว่าจะไม่มีการปิดกั้น Facebook ในกัมพูชาอีกด้วย ถึงแม้ว่าทางกระทรวงไปรษณีย์และโทรคมนาคมกัมพูชาได้มีการขับไล่ตัวแทนของ Facebook ออกจากกัมพูชา และรวมถึงมีคำสั่งให้หยุดกิจกรรมทั้งหมดตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนเป็นต้นไป โดยได้มีการระบุในคำสั่งดังกล่าวว่าเกิดจากการสร้างบัญชีปลอมใน Facebook โดยเฉพาะมีการสร้างบัญชีปลอมของนายฮุนเซน แล้วรวมถึงมีการเผยแพร่ข้อมูลเท็จและการแทรกแซงกิจการทางการเมืองของต่างประเทศ ซึ่งจากความสับสนดังกล่าวนะครับ ที่ผ่านมาได้มีชาวกัมพูชาจำนวนหนึ่ง ได้มีการออกมาตอบรับและสนับสนุนการกระทำของรัฐบาลกัมพูชา โดยพวกเขาเหล่านั้นได้มีการออกมาประกาศแบน Facebook และรวมถึงมีการประกาศจะลบบัญชี Account ของตัวเองใน Facebook พร้อมกับการประกาศที่จะไปใช้โซเชียลมีเดียในแพลตฟอร์มอื่นๆ อย่างเช่น TikTok หรือว่า Telegram แต่ว่าการประกาศของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนว่าจะไม่มีการแบน Facebook และรวมถึงข่าวที่ทาง Facebook เองออกมาบอกว่าไม่ได้มีการลบบัญชีของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนแต่อย่างใด แต่ว่าเป็นการลบบัญชีของตัวเองออกจาก Facebook นั้น ข่าวดังกล่าวก็สร้างความสับสนให้มากยิ่งขึ้นกับชาวกัมพูชา ยกตัวอย่างเช่น ดรเสมรัตนา ซึ่งเป็นเซเลบจอมเคลมคนดังของกัมพูชา ก็ได้มีการออกมาตั้งคำถามผ่าน Facebook ของเขาว่า สรุปจะเอายังไงกันแน่ จะให้ใช้ต่อหรือว่าให้แบน ซึ่งตัวเขาเองนั้นก็มีการเตรียมตัวที่จะย้ายไปในแพลตฟอร์มอื่นๆ อย่างเช่น Instagram หรือว่า Telegram ซึ่งหลังจากนั้นโพสต์ดังกล่าวก็ถูกลบไปเป็นที่เรียบร้อย และนอกจากนี้นะครับยังรวมถึงถ้าหากทางกัมพูชาไม่มีการแบน Facebook ในขณะที่บัญชีอย่างเป็นทางการของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนนั้นใช้การไม่ได้ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เป็นดาบสองคม และสร้างความอึดอัดให้กับนายฮุนเซนอยู่ไม่น้อย โดยประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าทาง Account ที่เป็นฝ่ายต่อต้านรัฐบาลกัมพูชา ก็ยังสามารถใช้แพลตฟอร์ม Facebook ในการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร และรวมถึงข้อความต่างๆของพวกเขา ซึ่งณขณะนี้กัมพูชาอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเข้าการเลือกตั้ง ยกตัวอย่างเช่นเพจ Facebook ของนายสมรังษีที่ยังมีการออกมาโจมตีนายฮุนเซนอยู่ตลอดเวลา และรวมถึงบัญชี Facebook ของนักการเมืองฝ่ายต่อต้านรัฐบาลอื่นๆด้วย ซึ่งถึงแม้ว่ารัฐบาลกัมพูชาโดยนายฮุนเซนเองจะมีสื่อต่างๆในมือเป็นจำนวนมาก แต่ว่าการออกมาโจมตีนายฮุนเซนโดยพรรคฝ่ายค้านเพียงฝ่ายเดียว ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการถูกใส่ฝ่ายเดียวก็เป็นได้ ซึ่งการปิดบัญชี account ของตัวเองที่มีผู้ติดตามกว่า สิบสี่ ล้านคนนั้น ก็เป็นเรื่องที่เสียเปรียบเป็นอย่างมากเช่นเดียวกัน เราคงจะต้องจับตามองกันต่อไปนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วทางกัมพูชาจะมีการแบน Facebook ในกัมพูชาหรือไม่ กับสถานการณ์ที่คาดว่านายฮุนเซนเองก็ต้องการปิดแพลตฟอร์มดังกล่าว แต่ว่าก็ทำไม่ได้เนื่องจากเสียงเรียกร้องของประชาชน แต่ว่าในขณะเดียวกัน ฝ่ายตรงข้ามก็สามารถใช้แพลตฟอร์มอย่าง Facebook โจมตีนายฮุนเซนอย่างไม่หยุด นี่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของนายฮุนเซนในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งที่จะมาถึงก็เป็นได้